จำชื่อทันปะพี่นนท์
จำเนียน
อ่ะ
อ่ะ พี่เขาจะเอาตัวนี้เดี๋ยวไปดึงเขาได้เลยใครจะเอาตัวที่เช็คก็จะดึงเอาไปเลยง่ายจบ
จำเนียนโอเค
เข้าไปเข้ามาคุณเจ็บฉันหน่อย
มีเช็คก่อนเลย
ครับร้อยอ่า
อ่ะต่อฮะ
มีเหลือไม่เยอะนะครับเสื้อไปเจอมาอีกไซส์อันนี้อกสี่สิบสี่นะ
ไม่เยอะได้ไงเต็มบ้านเลยตอนนี้
ไม่แต่มันไม่ซ้ำกันไงมันมีแค่นี้
เอาแมวกวักใหญ่มาเลย
อันนี้อกสี่สิบสี่นะครับเนี่ยวันพีซพูม่านะน่ารักมากเป็นปักเป็นผลไม้ปีศาจแล้วข้างหลังเป็นลาย
เยอะอยู่
ฟังดึงนะ
อย่างนี้นะครับ เอ่อพันสี่ร้อยห้าสิบพอพานแปดเจ็ดสองนะอกสี่สิบสี่ไซส์ M นะครับมีไม่กี่ตัวนะงานดีมากนะครับของพูม่า ไป X กับวันพีซนะครับนานๆทำทีพอพานแปดเจ็ดสองนะอกสี่สิบสี่อกสี่สิบสี่ครับ
ผ้านิ่มมาก
อันนี้ของหนูเจอไหม มี นั่นไง นู่น
อ้าวจะหมดแล้ว
มา
เหลือแค่ตัวเดียวนะครับใครจะเอานะอกสี่สิบสี่นะครับ มีแค่นี้เลย
ผ้านิ่มมากทุกคน
พันสี่ร้อยห้าสิบ
อกก็ปาก
วิราคาดี
อกสี่สิบมีครับเดี๋ยวเอาให้แป๊บหนึ่ง
อะไรนะคะคุณบุ๋ม
ราคาดีอยู่
อืม
ราคาอันนี้เช็คการเมื่อกี้ราคาเท่าอันปกติครับ
อ่ะฮะ
อกเขาจะปักนะคะทุกคน
ถ้าเป็นอกสี่สิบลายเดียวกันพอพานแปดเจ็ดศูนย์ปู่ดึงให้หน่อย
ฮะ
พอพอพานแปด
น่ารักฮะ
โอเคเจ็ดศูนย์
สั่นสั่นคุณทำสั่น
อุ้ยขอโทษค่ะ
สองตัวนะ
พอพานแปดเจ็ดสองหมดแล้วค่ะ
หมดค่ะคุณพีท
พอพานแปดเจ็ดศูนย์
พอพานแปดเจ็ดสองหมดแล้วค่ะ
แต่เขา
พอพานแปดเจ็ดศูนย์คืออกสี่สิบนะลายเดียวกันครับพอพานแปดเจ็ดศูนย์คืออก
ปฏิสองหมด
คืออกสี่สิบ
พี่นนท์
ฮะ
โคตรน่ารักน่ารักทุกตัว
เปิดแล้วนะเปิดไปตัว
มี
ตอนนั้นไปสาม
น่ารักเนาะได้ตัวไหนไป
ได้ตัวดอกไม้แต่มันยืนไม่อยู่
เอ้ยคุณออยขอเปลี่ยนเป็นพอพานแปดเจ็ดศูนย์ได้ไหมทำให้หน่อย
คุณออย
ได้ครับได้
เป็นหนึ่งอุดมแก้ว
เดี๋ยวทำให้ครับ
คุณจำเนียนอุดมแก้วเรียบร้อยค่ะ
สี่ห้าร้อยแปดสิบสามหมดแล้วค่ะ
พี่จ๋า น้องคนนี้ก็น่ารักมาก พี่เห็นไหมงานสวยมากงาน detail ดีมาก ให้เท่าไหร่พี่นนท์คะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่บอก
งาน detail ดีมากทุกตัว ทุกตัว สวยทุกตัวไม่เกลือเลยสักตัว ดู ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอเค
สี่ห้าร้อยแปดสิบสามหมดแล้วค่ะ
โหเท่าไหร่
น่ารักไหม
ไหวปะ สี่ห้าศูนย์ไหวไหม
ไม่รู้ สี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะตัวนี้ระต่อจุ่มนะคะต่อจุ่มนะยกบล็อกให้พิมพ์เท่ากับเก้ารหัสคือ C ห้าเจ็ดห้า
ใช่ใช่น้องคนนี้สวย
คุณออยเขา X แปดเจ็ดสองไปเปลี่ยนเป็นแปดเจ็ดศูนย์ให้หน่อย
C cat ห้าเจ็ดห้าค่ะ
นี่ค่ะกำลัง
C cat ห้าเจ็ดห้า
ใช่ครับ
C cat ห้าเจ็ดห้าสำหรับจุ่มอันนี้ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat ห้าเจ็ดห้า พี่อยากปล่อยเหมือนกันแต่ว่าทางนี้เขายังทำรหัสกันไม่ทันครับ
ไหนยังวะ
เพราะว่ามันต้องเคลียร์ของที่มีจำนวนไปก่อน อ๋อเปล่า C cat ห้าเจ็ดห้าใครเอาพิมพ์ได้เลยสวยทุกตัว
พอพานแปดเจ็ดศูนย์หมดแล้วค่ะ
สวยทุกตัวเห็นปะ
พอพานแปดเจ็ดศูนย์หมดแล้วค่ะ
ดูงาน detail เขาดิ
ยกบล็อกมีไหมเขาว่า
ยกบล็อกให้พิมพ์เท่ากับเก้าได้เลยสวยมาก C cat ห้าเจ็ดห้า
อืม
ค่ะตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ไปเอาแมวกวักตัวอย่างให้ผมก่อน
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท ใครก็ได้ทำรหัสเสื้อให้หน่อย
ไหน
ที่กลับมา
ไม่
ตัวรหัสที่เคยมีก็ได้เราเขียนไว้ให้หนูหน่อยว่าตัวนี้
ขอช้ำ
เอาเสื้ออยู่ไหน
หนูไปแล้วนะ
อ่ะแมวกวักแมวยักษ์ แมวอ้วน
แปดเจ็ดสองเหลือตัวหนึ่งนะครับอกสี่สิบสี่นะเมื่อกี้เปลี่ยนไซส์เหลือตัวหนึ่งพอพันแปดเจ็ดสอง
อุ้ยขอโทษค่ะ
พันสี่ร้อยห้าสิบนะครับใครจะเอาได้ตัวสุดท้ายนะครับอกสี่สิบสี่นะพอพานแปดเจ็ดสองนะครับพอพานแปดเจ็ด
น่ารักมากซากุระ
อืม
สอง น่ารักมากนะ วันพีซ X กับพูม่านะครับ
ไม่มีใครเอาน้องเพิ่มหรอ
ผ้านิ่มนิ่มนะทุกคน
น้องน่ารักมากเลยนะคะ หนูพูดจริงๆหนูโดนน้องตกอันนี้เลยอะ
เรืองแสง
อืม เขาช้ำหนึ่งเสื้อส่ง อะไรครับ
C cat
พอพานแปดเจ็ดสอง
หมด
อันนี้
หมดแล้วค่ะ
แล้วครับขอบคุณนะครับ
C cat
เสื้อ
ห้าแปด
พอพานแปดเจ็ดสองหมดแล้วค่ะ
ห้าเจ็ดห้า
โอเคถ้ามันก็มาตามเสื้อได้ได้ได้
C cat ห้าเจ็ดห้าน่ารักมาก ใครเอาพิมพ์เถอะน่ารักจริง
วันนี้เสร็จ อืมเสื้อ
เสื้อหนูได้ เสื้อหนูได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ขายเท่าไหร่ดีอะ พี่จุ๋ม
จ๋าพี่ใส่เหรอ
น่ารักมาก
ร้อยห้าสิบ
โอ้ย ร้อยเก้าสิบไป
ร้อยห้าสิบพูดไปละ ร้อยห้าสิบ
เราช้าหนึ่งร้อย
ชอช้างหนึ่งร้อยเสื้อที่ใส่ค่ะ
พี่ของอ่ะ
ตัวนี้น่ารักมาก
หน้าขายเลยนะ ลูกค้า
ชอช้างหนึ่งศูนย์ศูนย์หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หมด
ชอช้าง
อกสี่
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หมดแล้ว
สิบหก
โหโคตรน่ารักรหัสอะไร
ค่ะ
ใช่พันแปด
ไหน
น่ารักมาก
เสื้อตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะที่หนูใส่อยู่นะคะเอ้ยที่หนูถืออยู่นะอกอยู่ที่สี่สิบเนาะ
สี่สิบหก
อกอยู่ที่สี่สิบหกนะคะไม่มันเป็นรหัสอะไรตัวอะไรเนี่ย
แต่ไว้ตรง
งองู
งองู
ตรงเสื้อค่ะคุณบุ๋ม
โอ้โหอยู่ยาวไปพี่จุ๋ม
เนาะตรงปลายเสื้อไงปลายเสื้อข้างล่างนะ
อืมเดี๋ยวมันหนูใส่ทั้งวันน่ะแปะไว้กับพี่เก่งก่อน
ได้เลย
นี่เก่งอะนี่เก่งเขาจำได้อยู่แล้ว
น่ารักมากเอามาพันเจ็ดหกสิบพอ
น่ารักมากครับ
บอกแล้วที่มัน
เปิดชาหนึ่งร้อย
เขียนรายละเอียดไปหน่อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทพอค่ะเสื้อ
สีสวยมากนะ
หนูให้ดูงานก่อนอันนี้มันจะเป็นผ้าลื่นๆเขาปัก บวกกับเย็บผ้าไปอีกทีนึงแล้วเป็นลายที่รองเท้าแบบอย่างนี้เลย
ชอช้างหนึ่งศูนย์ศูนย์หมดแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ
ชอช้างหนึ่งศูนย์ศูนย์หมดแล้วค่ะ
รหัสคือ งองูเก้าสิบสี่ค่ะงองูเก้าสิบเอ้ยขอโทษงองูเก้าสิบหก
น้องเก้าสิบหก
งองูเก้าสิบหกราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท
ไอ้น้ำ
อ๋อ
ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท งองูเก้าหกเหลืออีกสองตัวค่ะ
งอเก้าสิบหกหมดแล้วค่ะ
หมด
น่ารักมาก
คุณพี่นี่ของคุณพี่ไหมคะ
อ่าไม่ผมสั่งชาไทยครับ อก
อันนั้นของพี่เก่ง
อกสี่สิบสี่นะราคาเดียวกันครับ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะเหลือแค่สองตัวพอพานแปดหกเจ็ดนะพอพานแปด
ใช่ปีที่นี้
หกเจ็ดนะครับเหลือแค่สองตัว พันสี่ร้อยห้าสิบ อกสี่สิบสี่นะไซส์ M อันนี้เป็น เป็นแชงครูส พอพานแปดหกเจ็ดนะครับ พันสี่ร้อยห้าสิบ อกสี่สิบสี่นะน่ารักมากสีดำนะเป็นพูม่าวันพีซเหมือนเดิม
ของเราเหมือนกันครับข้าวหมู
ของหนูหวานแค่ ยี่ห้าพี่จุ๋มยี่ห้าพี่นนท์ยี่ห้ามีชีมพีของฟางหวานศูนย์
ลายน้องเป็นงี้
ตัวไหนเนาะบาทศูนย์
ไม่มี
น่าจะเขียนไว้เลยเดี๋ยว
พอพานแปดหกเจ็ดนะครับโปรกันแดด
โปรกันแดดยังไม่ไปเดี๋ยวให้พี่เก่งเข้ามาก่อนอ่ะพี่จ๋าน้ำหอมมอลลี่ค่ะหกร้อยห้าสิบบาทเหลือสิบหกอันสุดท้าย
ใส่ถุงดีนะ
น้ำหอมมอลลี่
นี่นะ
หกร้อยบาทเหลือแค่ สิบหกอันสุดท้ายตัวนี้หอมมากหนูพูดจริงๆว่าหอมมากใครเอาให้พิมพ์รหัส
นี่
ซี สามศูนย์แปด
ห้า
C cat สามศูนย์แปด นะคะใครเอาพิมพ์ได้เลย C cat สามศูนย์แปด เดี๋ยวหมูลูลูจะมาละ
ไหน
หาบาทยี่ห้า
C cat สามศูนย์แปด ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
ห้าของลูกอ่ะ
เหลือสิบหก มีบาทเยอะ
สิบหกจุ่มสุดท้ายเท่านั้นค่ะ
บาทยี่ห้าหมู
เอาป้า
ตัว
C cat สาม
อะไรครับ
หมู
ศูนย์แปด น่ารักมากแล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะใครเอาพิมพ์ได้เลย C cat สามศูนย์แปด นะ
หวานศูนย์
มันมีครีมชีสด้วย
หวานศูนย์ไป ไอ้พุทธ
C cat สามศูนย์แปดหมูลู
นี่ของเก่ง
ยี่ห้าพี่เก่งอ่ะนะพี่เก่งน่าจะ
ลู
ไหน
ทาขาย นะเขาบอกยี่ห้า
ของพี่นนท์เหรอคะ
ของผมยี่ห้า โอเค ยี่ห้านะ หลอด
หมูลูลู
ก็ให้หลอดแล้วนะ
ในถุงค่ะอยู่ในถุงค่ะถุง
สีเหลือง
ดี
หกร้อยห้าสิบบาทพอไป หกร้อยห้าสิบบาทพอหมูลูลูชอช้างยี่สิบสองไป
โดน
หกร้อยห้าสิบบาทพอสีสีเหลืองนะคะหกร้อยห้าสิบบาทหมูลูลูค่ะชอช้างสองสองค่ะชอช้างสองสองใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะชอช้างสองสอง แล้วก็น้ำหอมน้ำหอมยังเหลืออีกแปดอันสุดท้ายครับ
เขาให้มาเหมือนกันหมด
น้ำหอมยังเหลืออีกแปดอันสุดท้ายไม่มีของมาเพิ่มนะคะใครจะเอาพิมพ์ได้เลยเพราะว่า
ให้มาเหมือนกันหมดค่ะ
ยังไม่มีของเพิ่มเลยนะคะสำหรับน้ำหอมหกร้อยห้าสิบบาทหมูลูลูก็หกร้อยห้าสิบบาทน้ำหอมก็หกร้อยห้าสิบบาทหมูลูลูรหัสคือชอช้างสองสองชอช้างสองสองค่ะส่วนน้ำหอมมอลลี่รหัสคือ ซี สามศูนย์แปด ค่ะ C cat สามศูนย์แปด นะคะสำหรับน้ำหอมมอลลี่นะคะ ใครเอาพิมพ์ได้เลยอันนี้น่ารักมาก
มีตัวเดียว
คือ ถูกต้องถูกตรง
อกสี่สิบแปด เอดีแอล
อก
วี
อันนี้น่ารักไหมน่ารักมากคือมันเป็นเสื้อฮูดที่เป็นรูปไดโนเสาร์ของ เอ ดี แอล วี นะคะแบบนี้นะเป็นอย่างนี้เลยนี่ ราคาดีมาก สองพันห้าร้อย ถ้วนพอ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ขายวันนี้หนูให้ สองพันห้าร้อย ถ้วนราคาโคตรดี เอาเอางี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไปลดให้อีกบาทหนึ่ง
สองสี่เก้าเก้า
หนึ่งพันสี่ร้อยเนี่ยสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตัวนี้รหัสคือ บอใบไม้หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
บอใบไม้หนึ่งเก้าห้าอกอยู่ที่สี่สิบเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบแปด
อกอยู่ที่สี่สิบแปดนะคะอกอยู่ที่สี่สิบแปดนะคะก็คือจะเป็นไซส์เบอร์สองป่ะไซส์เบอร์สองค่ะมันจะมีแค่ไซส์หนึ่งกับไซส์สองอันนี้อกสี่สิบแปด สี่สิบแปดนะคะ เอ ดี แอล วี ค่ะ
เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะ
อ่ะมีมีกี่ตัวมีสามตัว
มีสามตัว
หนึ่งสี่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
หมดแล้ว
หมดค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้แบวมาก
น้ำหอมเหลืออีกสี่อันสุดท้ายค่ะ C สามศูนย์แปด C cat สามศูนย์แปดสำหรับน้ำหอมเหลืออีกสามอันสุดท้ายเท่านั้นใครเอาพิมพ์ได้เลยเร็วเอ้ยน้ำหอมเหลือสี่อันสุดท้าย น้ำหอมโทษนะพี่จุ๋มน้ำหอมเหลือสี่อันสุดท้ายค่ะเร็วแม่ รหัสตัวนี้คือ C cat สามศูนย์แปดนะคะเหลืออีกสี่อันสุดท้าย พวงกุญแจข้างหลังพวงกุญแจข้างหลังเยอะมากต้องค่อยๆทยอยไป ต่อไปตัวนี้
ราคาดีมากเลย
ให้ราคาพิเศษเลย
บอย
ไซส์ S นะคะบอยลอนดอนตัวนี้หนูก็มีหนูใส่อยู่ตัวหนึ่งหนูให้ราคาพิเศษวันนี้เอาให้ทันนะ
ผ้าเป็นรูๆเหมือนผ้าออกกำลังกายนะครับ
เอาให้ทันนะอันนี้ถือว่าเป็นราคา
ซีสามร้อยแปดหมดแล้วค่ะ
พิเศษสุดๆ C อะไรนะ
ซีแค่สามสิบแปดน้ำหอมมอลลี่
นั่งขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่
ฟังนะ เสื้อนะของแท้นะคะของแท้ย้ำว่าของแท้ต่อก่อนหนูขายพันห้าเก้าสิบ วันนี้หนูให้เพียง เอาให้ทันมีสามตัว
ไม่ได้
เอ้ยมีสองตัว
เอาน้ำมาเอาน้ำ
ไม่กิน
แปดร้อยห้าสิบบาท
ถูกมาก
ไม่กินเอาไม่
ยอยักษ์สี่สิบห้า
นี่ไง เออ
เสื้อบอยลอนดอนแปดร้อยห้าสิบบาท
ขายถูกเวอร์
ถูกไปไหน
ยอยักษ์สี่สิบห้า
ขายจนไม่ใช่แบรนด์เลย
ได้ครับ เมื่อวานจะได้คุณแจส่งกาแฟ
ถูกกว่าเสื้อธรรมดา
ยอสี่สิบห้าหมดแล้วค่ะ
คนแรกก็ อยู่ได้เลย
เอาของถูกให้อีกหนึ่ง
มา
เอาของน่ารักน่ารักราคาดีๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้อีกหนึ่ง
จะได้มีกุญแจ
ข้อมือค่ะน่ารักมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น J J นะตัว J
ปวดหน้าหู
สองหนึ่ง
อยากใส่แล้ว
J สองหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่จุ๋มต้องกดพัดลมต่ำหน่อยหนูจะไข้ขึ้นอีกรอบละ
จ้า ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ผมเป่าไว้
เอายาไหมลูก ถุงยามาให้หน่อย
J
เรียบร้อย
ยี่
ฟังหยิบถุงยาหนึ่ง
อะไรนะ
สี่ยี่สิบเอ็ด
J ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ไม่นะ
เหลือ
ถุงยาไปฝั่งนู้น
เจยี่สิบเอ็ดหมดแล้วค่ะ
เหลือศูนย์
ถุงยาอยู่ชั้นสอง นั่นแหละ
พอพัดลมเป่าก็คือจะไข้มาอีกรอบนึงเลย
ถุงถุงถุงดำถุงถุงนั้นแหละถุงกระดาษนั่นแหละเออ
ไปกันต่อแม่ ไม่รอช้าไปกันต่อ แมวกวักจ้าตัวใหญ่ยักษ์มาแล้วเออแมวกวักจ้าเก้าศูนย์เจ็ด
ถ้ามันหนาวก็ปิด
ป้าเอ้ยปู่หกสิบแปดหารสองจุดห้าให้หน่อย
นะ เริ่มหนาวแล้ว
หกสิบแปดหารสองจุดห้า
มาจ้าโอ้โหราคาดีมาก
เอเริ่มเย็นแล้ว
แมวกวักตัวใหญ่ยักษ์
ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
แมวกวักตัวใหญ่ยักษ์ในราคาเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ป้าอะไรอ่ะ
ในราคาเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรหัสของน้องคือ บี เก้าศูนย์เจ็ด B Bird เก้าศูนย์เจ็ด ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะสำหรับน้องแมวกวัก
เราถึงไม่ไหวอยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่
B Bird เก้าศูนย์เจ็ด กล่องบางทีจะอ่อนโยนนิดนึงนะคะบอบบางนิดนึงนะคะขอให้แม่ๆเข้าใจนิดนึงนะว่าน้องจะอ่อนโยนบอบบางสักนิดนึงนะคะสำหรับตัวของกล่องนะคะ
แม่แต่มันใหญ่ขนาด อันนี้ของคนดอนเมือง
ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะรหัสคือ B Bird
เก้าศูนย์
เก้ ศูนย์เจ็ด มีแค่เพียงสามสิบห้าตัวเท่านั้น ตอนนี้จะหมดแล้ว เวอร์
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทถูกมากตัวใหญ่เบ้
เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
เหลือประมาณสามหมื่นตัวไม่เยอะค่ะ
บีเก้าศูนย์เจ็ดมีกี่สีคะ
มีหลากหลายสีค่ะ
เดี๋ยวก่อน กูเพิ่งเห็นเสื้อน่ารักมาก
ผมแม่ เฮ้ย
ได้มาจากไหนไม่รู้
ญี่ปุ่นป่ะ
ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาไม่บวกเพิ่มนะคะ
ไม่รู้น่ารักมาก ไม่ขายแล้วเก็บ
อันนี้กล่องบอบบางนะคะ อาจจะมีกล่องปิดกล่องแตกได้นะคะ
ดูดิมันมันมันบางมากจริงๆค่ะกล่องมัน
จริงๆ
เปิด
บางมากด้วย
เปิดมาก็ระเบิดไปแล้ว
เก็บ
ทางเรา
บีเบิร์ดเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เหลือสามสิบตัวสุดท้ายให้เอาพิมพ์ได้เลยนะคะ
ทางเราไม่เปิดเช็คนะคะ เพราะเรามีครบทุกตัวแล้วนะคะ
ดูดิ
ลูกค้าชอบคิดว่าเราเปิดเช็ค
นี่ บีเบิร์ดเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เหลือยี่สิบเก้าตัวสุดท้ายตัวใหญ่มาก ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ น้องน่ารักมากแล้วน้องเปลี่ยนตาได้
ใครวะ
ตาติดสติกเกอร์ได้นะคะ แล้วก็ดึงหน้าออกมาได้นะคะ สามารถเอาน้องไป custom ได้นะคะ ราคาเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ไม่ ไม่ไม่
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแมวกวักใครแบบมีเพื่อนขึ้นบ้านใหม่
ไม่บอกให้เก็บไว้ กินมาตอนแรก
ใครมีเพื่อนที่แบบว่าอยากให้แบบว่าเออทำบุญทำอะไรเงี้ย แล้วแบบไม่รู้จะเอาของไปฝากอะไรเพื่อน เพื่อนเปิดร้านอะไรต่างๆ เอาน้องแมวกวักอันนี้ไปให้เพื่อนชกได้เลยน่ารักมาก รหัสคือ บีเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ
บีเก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
B Bird เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
เสื้อผูหมดแล้วเหรอครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี้ราคา
หมดแล้วค่ะ มี
ไอ้
ดีมาก
มีแค่นี้
ไอ้พวกกองนั้นน่ะ
น่ารัก
อ๋อเหลือแค่
ไม่
ตัว secret มีกลิ่นหอม
ไอ้ลายทหาร
ไม่ทหารไม่มีทุน
ด้วยอันเนี้ย
ไม่รู้กระต่ายตัวที่ตาหมุน
ไม่มีทุนค่ะ
ไม่มีทุน
ได้คือใครอะ
อ๋อเดี๋ยวขายให้หมดเลยแป๊บนึง
พุทธเอาเหรอ
ใกล้นี่ไงในพิธีไง
จะเห็นเบบี้ทีปีสามป่ะพี่ปุ๊ก
ใช่
ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ เหลือยี่สิบสี่ตัวสุดท้ายค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
นานไหน ไม่รู้นานมากนะผม
เอาอย่างนี้
ต้นต้นเลย
วันนี้ วันนี้ให้ราคาพิเศษหนึ่งวัน เก้าเก้าเก้า ใช่ปะ ให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้รหัสพี่มนต์มองหน้าทำไมคะ
อะไรนะ
ตัวไหนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ขายไม่ถึง
เอ้ยหกร้อยเก้าเก้า
ไม่ใช่ขาย
พี่ก็เลยงง
ให้แค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท รหัสคือ B Bird เก้าศูนย์เจ็ด วันนี้ใครจะเอาพิมพ์ได้เลย ไม่มีแบบชกให้ค่ะ B Bird
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด หกเก้าเก้าค่ะ
อยู่พลาดนิดนึงพี่นนท์ไม่ได้เลยอ่ะ อยู่พลาดนิดนึงพี่นนท์แบบ
จ้องนะพี่นนท์
จ้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาให้ร้องว่าโอ๊ยพี่ไม่ไหว
จ้องนะ พี่นนท์ไม่มีเลยนะคะ
คิดอยู่เอ๊ะมันเก้าเก้าเก้าได้ไง
เหลือเท่าไหร่
อันนี้เป็นรอบรวมแพ็คนะคะที่แพ็คพรุ่งนี้นะคะ
รอบรวมแพ็คขอเวลาในการแพ็ค สองถึงสาม วันก่อนนะคะ เพราะว่าของค่อนข้างมีจำนวนเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการแพ็คนิดนึงเนาะ รหัส B Bird เก้าศูนย์เจ็ด เหลือสิบเก้าตัวสุดท้ายค่ะ B Bird เก้าศูนย์เจ็ด ไม่มีของมาเพิ่มแล้วนะ ยังไม่เอามาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ใครจะเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ B Bird เก้าศูนย์เจ็ด
ราคาเท่าไหร่คะ
กินข้าว
หกเก้าเก้า นะคะ
จากเมื่อกี้เจ็ดร้อยห้าสิบเหลือหกเก้าเก้านะ
กินข้าวยัง
เอาไปเลยโปรเก้าสิบเก้า
ไม่กินข้าวยังพี่กินข้าวยัง
ตลกมากเป๋าอะไรเนี่ย
ไปกินข้าวบอกพี่
โอ้ย
อ๋อ
ตลกมาก
ไม่เดินมา
ได้กระเป๋าเป้ ทรี ดี มานะครับ
เราเดินมา
มีอยู่ใบเดียวนี่แหละ เอาไปเลยสองร้อยสี่สิบบาทนะมันหลุดมา
เดินไปมา
เฮ้ย
จากไหนไม่รู้ พอพานสามเจ็ดห้านะใครจะเอามันเป็นอย่างนี้
บานยี่ห้า
ทำไมครีมชีสไม่เห็นเจอเลยวะ
พอพานสามเจ็ดห้านะครับใหญ่นะใส่ของได้เยอะ
เอามาเติมอีกมันเหลืออยู่มันล้นมันล้น
เป็นนี้นะครับ
อ้าวเหรอ
อืม
เป็นนี้นะใส่ของได้เยอะ
เนี่ย ที่เขาเทให้เนี่ย
สองร้อยสี่สิบบาทพอพานสามเจ็ดห้านะครับ
เอาปะคนคน
เมื่อก่อนมันฮิตมากเลยนะพี่
เดินไป
พอพานสามเจ็ดห้าหมดพอพานสาม
มีใบเดียว
หมดค่ะคุณพี
เจ็ดห้าหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเติมให้
คุณเถอะว่า
พี่มันล้น
พี่เก่ง
ขา
อันนี้ของหนูอะรหัสอะไรอะ อยู่ไหนอะ
จะหมดแล้วของหนูเสื้อเลย
อ๋อ สองอันที่เป็นเออ
สี่ห้าแบบ
หนึ่งคาตันหนูอะ
ใช่ใช่
อืม
สี่สิบสี่
ที่เป็นวาล์ว
กับอีกตัวหนึ่งอะ
ทำรหัสแล้วเนาะ
อกสี่สิบสี่
รหัสอะไรอะ
เคลียร์ แป๊บหนึ่งค่ะทำแล้ว
งองูเก้าแปดเก้า
ป้าทำแล้ว มีสองอย่าง
อกสี่สิบสี่นะครับน่ารักมากเป็นลายนี้นะเป็น Lifework นะ
น่าจะดีท้ายๆเลย
ไม่ใช่ปั๊มที่
ไม่ใช่
เท่าไหร่คะ
มันเป็นวาล์ว
พันเจ็ด
เหลือสองอันดีหนึ่ง
เออพันเจ็ดหกสิบพอ
พันเจ็ดร้อยหกสิบเท่านั้นนะครับงองูแปดสิบเก้าอกสี่สิบสี่
ขอตั้ง
Lifework นะน่ารักมากมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับมีอยู่สามตัวงองูแปดสิบเก้านะ งองูแปดสิบเก้า
ดีท้ายๆหรือว่า
โชว์ลายเข้าใกล้หน่อยค่ะ
งองู
งอแปดสิบเก้าหมดแล้วค่ะ แปดสิบเก้าหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอแต่ดี
กี่ตัวมันทำให้ที่ที่ตัวที่ไหน
อันนี้เป็นลายหมาอีกอันนึง
สอง
ซึ่ง
เอาแต่นี้เป็นชอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ราคาดีมากเดี๋ยว
ช้าง
ไม่ใช่อันนี้ของที่เพิ่งมาใหม่
นะ อันนี้อกสี่สิบหกนะครับ
โอ้ย
ที่บอกหนึ่งคาตั้ง
คือคอมพังหรืออะไร
พันห้าร้อยเก้าสิบนะพันห้าร้อยเก้าสิบอกสี่สิบหกนะครับผ้าดีมาก Lifework นะตามสไตล์ Lifework นะเป็นหน้าหมาพันห้าร้อยเก้าสิบงองูเก้าสิบแปดครับ
นี่
งองูเก้าสิบแปดนะ
ยังไม่ทำหรือไม่เติม
ลายนี้นะครับ อกสี่สิบหกนะไซส์ L นะ
เปลี่ยนตัว
เฮ้ย
น่ารักมากเป็นงี้
งอเก้าสิบแปดหมดแล้ว
มันคือขายเหรอ
ขอบคุณครับ
ค่ะเก้าสิบแปดหมดแล้วค่ะ
ถุงขยะนะนี่นะคุณเนาะ
พอเล็กที่ดี
จะสูงมากเนาะ
พี่เดี๋ยวจะไปเอาของ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ
แล้วโยกสีเขียวอ่ะ
สีเขียวมันเป็น
ดีมูค่ะ
ใช่
แต่ของเรายังไม่มี
อ๋อยังไม่ทำเนี่ย
สี่ร้อยยี่สิบบาท สี่ร้อยยี่สิบบาทดีมูค่ะ รหัสคือ ดี หนึ่งหกเก้า D dog หนึ่งหกเก้าค่ะ สี่ร้อยยี่สิบบาท D dog หนึ่งหกเก้าใครเอาพิมพ์ได้เลยอะไรอ่ะ
ขอขอของ
D dog หนึ่งหกเก้าค่ะ สี่ร้อยยี่สิบบาท พวงกุญแจ
เห็นว่าพี่ถึงเอาฟอย
อ๋อเท่ากับที่พี่ส่งไปยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
อ่ะ
มีพี่ห้อยให้
อันนี้คืออยู่
น่ารักมากอันเนี้ย
หมดแน่
อืม
นี่นี่เขามีของ ที่บอก
อันนี้น่ารักมาก
เหลืออีกหนึ่งอัน